มาง้อนะ ดีกัน
ไม่เอาอะอะไรอ่ะวันนี้เป็นไรอ่ะฉันไม่รับอะไรจากคุณทั้งนั้น
เหมือนเขาจะง้อกัน
ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำอะไรก็ทำไป อย่ามายุ่งกับฉัน
A few moments later.
ไปกันเถอะพวก
ไปสิ
นี่โชน
ว่าไง
นายอย่าเผลอร้องไห้ในรถนะ ใช่
เฮ้ยมาเฟียเขาไม่เสียน้ำตาหรอก
เพราะที่รถมีที่ปัดน้ำฝนนะ แต่ไม่มีที่ปัดน้ำตา
ไม่พูดอย่างนี้วะฮะ
<laughs>
ไม่พูดอย่างนี้ทำไม เห็นไหมว่าเรื่องมันพูดดิ